สวัสดีครับ คราวนี้เรามาดูน้ำหนักกันนะ เสาทาร์ป เสาฟลายชีทนะครับ เสาเต็นท์สนาม1ต้นนะครับ1ต้นก็จะได้นะครับ ก็จะได้ไป3ท่อนนะครับ3ท่อนแบบนี้ ท่อนหนึ่งยาว66เซน นะครับ ท่อนหนึ่งยาว66เซน3ท่อนต่อกันนะครับ ก็จะยาว1.90 เมตรนะครับ ยาว1.90 เมตร1ต้น ก็คือ3ท่อนนะมัดนี้นะครับ มัดหนึ่งเรามาดูกันน้ำหนักเท่าไหร่ มัดหนึ่งนี่น้ำหนักโล4ครับ1กิโล อ้อไม่ใช่สิครับ กิโล3ขีด1กิโล3ขีดนะครับ มัดหนึ่ง ก็คือ1ต้นนะครับ เป็นสแตนเลสนะครับ304ไม่เป็นสนิมนะครับ หนา 1.5 มิล ครับต่อ1ต้น โอเคครับ